สวัสดีค่ะ เพชรสมบูรณ์39 ค่ะ วันนี้นะคะ เรามีอีแตนมือสองมาฝากกัน วันนี้เป็นอีแต๋นดั้ม6ล้อค่ะ เป็นรถสภาพดีมากๆนะคะ เป็นเครื่อง ZT 155 Plus ค่ะ อันนี้เป็นรถตีเทิร์นนะคะ สภาพดีมาก ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาค่ะ คันนี้เราขายกันอยู่ที่ 280,000 บาทนะคะ พร้อมกับการจดทะเบียนให้ใหม่ สนใจยังไงรีบติดต่อด่วนๆเลยนะคะ บอกว่าคันนี้สภาพดีมากๆค่ะพวงมาลัย power นะคะคัสซีหน้า 6 ค่ะ เป็นรถลูกค้าเดิมของเรา เป็นระบบเบรกลมซาลาเปานะคะคัสซีหน้า 6 นะคะดามซับด้านใน ยางคู่หลังค่ะ 825 ขอบ 16 นะคะ ยางคู่หน้าค่ะ 700 ขอบ 16 ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรถสภาพดีๆ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อยู่ที่ 280,000 บาทค่ะ จดทะเบียนให้ใหม่ มีรับประกันหลังการขายนะคะ 3 เดือน ขนาดกระบะค่ะ เป็นงานกระบะไม้แต่ว่าโครงสร้างเป็นเหล็กนะคะ กระบะอยู่ที่3 เมตร 10 เซนนะคะ ความกว้างอยู่ที่
1 เมตร 75 ค่ะ
สภาพดีนะคะ โทรด่วนๆเลยค่ะ 085 5625789 085 5625789 ค่ะเพชรสมบูรณ์39 นะคะ เรามีรับประกันหลังการขายให้ 3 เดือนค่ะ พร้อมกับจดทะเบียนให้ใหม่ ยางคู่หลังค่ะ 825 ขอบ 16 เกียร์โตโยต้าบียูค่ะ สโลว์แยกนะคะ สนใจติดต่อสินค้าด่วนๆเลยนะคะ 0855625789 สภาพดีค่ะ จดทะเบียนให้ใหม่นะคะ เครื่อง ZT 155 Plus นะคะไดสตาร์ทที่ตัวเครื่อง ตัวเครื่องยังเหลือรับประกันจากศูนย์ด้วยนะคะพวงมาลัย power ค่ะ ระบบเบรกลมซาลาเปาเดี๋ยวเราเช็คความพร้อมให้ก่อนส่งมอบนะคะ อยู่ที่ 280,000 บาทถ้วนนะคะ ราคาอยู่ที่ 280,000 บาทถ้วนจดทะเบียนให้ใหม่ค่ะ รถสภาพดีมากนะคะ ใช้งานไม่หนักนะคะติดต่อด่วนๆเลยค่ะ เพชรสมบูรณ์39 นะคะ 0855625789 ค่ะ
แกนดั้มใหม่ขนาด 4 ตัน ยกน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 12 ตันค่ะ